การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดอ่างทองและสมาคมกีฬาจังหวัดอ่างทองจัดการแข่งขันกีฬาโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพการกีฬาของไทย นายภราดร ปริศนานันทกุลนายกสมาคมกีฬาจังหวัดอ่างทองเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพการกีฬาของไทยที่สนามกีฬาจังหวัดอ่างทองตำบลย่านซื่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองซึ่งนายสมพงษ์เจริญปรุผู้อำนวยการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดอ่างทองกล่าวว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยได้สนับสนุนงบประมาณเพื่อพัฒนากีฬาจังหวัดตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพการกีฬาของไทยในระดับภูมิภาคทางการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดอ่างทองและสมาคมกีฬาจังหวัดอ่างทองจึงได้มีการจัดการแข่งขันขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สนามกีฬาจังหวัดอ่างทองจำนวน สาม ชนิดกีฬาคือกีฬาวอลเลย์บอลกีฬาฟุตบอลและกีฬาฟุตซอลเพื่อส่งเสริมสนับสนุนกีฬาและเปิดโอกาสให้นักกีฬาภายในจังหวัดอ่างทองได้เข้าร่วมการแข่งขันเป็นการสร้างนักกีฬาระดับเยาวชนให้มีศักยภาพสามารถพัฒนาเป็นนักกีฬาของจังหวัดอ่างทองและเป็นตัวแทนทีมชาติไทยในโอกาสต่อไป